เริ่มกันที่ราศีที่หนึ่งนะคะสำหรับราศีมังกรนะคะไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ใบที่สองและไพ่ใบที่สามนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ใบนี้ แล้วก็ใบที่สองค่ะ แล้วก็ใบที่สามค่ะเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนนะคะสำหรับเรื่องการงานนะคะสำหรับใครที่ต้องการอยากจะ ปรับเปลี่ยนนะคะคนราศีมังกรในช่วงสัปดาห์นี้จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของคำพูดคำจาคำเจรจานะคะ แนวคิดใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะคะเป็นแรงบันดาลใจ The Magic เนี่ยเขาบอกว่าพลังงานใหม่ๆเริ่มจะเข้ามานะคะแล้วก็คนที่เคยทำงานอยู่กับที่เก่าที่เดิมถ้ามีโอกาสได้ไปปรับเปลี่ยนไปอบรมบ้างหรือมีโอกาสไปท่องเที่ยวไปเดินทางก็จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะส่วนโชคลาภนะคะก็คือเรื่องของการที่เราทำงานหนักมาเนี่ยมันจะมีส่งผลต่อเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะว่าการทำงานหนักแต่เรามีการรีแลกซ์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนี่ถือว่าเป็นโชคนะคะต่อมาก็ก็เป็นเรื่องของการเงินนะคะคนราศีมังกรในช่วงสัปดาห์นี้ การเงินยังถือว่าเป็นอะไรที่ต้อง หนักเขาเรียกว่าหนักเอาเบาสู้นิดนึงต้องอดทนอดกลั้นไปนิดนึงนะคะเพราะในระหว่างนี้ยังไม่ถือกับว่ามีลาภลอยหรือว่าโชคเกี่ยวกับเรื่องการเงินเลย โชคลาภมันไปตกเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่คุณดีขึ้นนั่นเองนะคะส่วนเรื่องของคนรักในช่วงนี้ก็มีโอกาสมีคนเริ่มเข้ามาแล้วแหละเริ่มมีความเป็นที่ ชื่นชอบเป็นคนที่รู้จักคนแบบ มากหน้าหลายตาอะไรประมาณนี้นะคะส่วนทางด้านเรื่องของสุขภาพนะคะอันนี้ระวังนะคะโดยเฉพาะคนที่เกิดกลางเดือนมกราเนี่ยหรือว่า สิ้นๆท้ายๆของราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของปวดหลังปวดเอวปวดกระดูกแม้แต่ฟันด้วยนะคะระมัดระวังเรื่องของฟันแตกฟันหักใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วให้ระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับราศีมังกรในช่วงแรกนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอย่าลืมค่ะสำหรับใครที่เป็นคนโสดนะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณเนื้อหอมนะคะก็อย่าลืมใส่น้ำหอมเพิ่มกระตุ้นอารมณ์ทางเพศเริ่มแบบฟีโรโมนอย่างนี้ความเป็น crush boy crush girl อะไรต่างๆเนี่ยก็กระตุ้นเพิ่มขึ้นยิ่งได้ยิ่งดีนะคะหรือแม้แต่การไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะพระแม่ต่างๆเนี่ยสามารถบูชาได้เลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะเตือนชาวราศีมังกรนะคะอันนี้เป็นเรื่องเตือนนะคะก็คือคนที่มีคดีค้างเก่าหรือมีเรื่องอยู่แล้วให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยคุณหนีไม่พ้นความผิดนะถ้าหากว่าคุณผิดจริงๆแต่ ในกรณีที่เราไม่ผิดนะคะเรื่องก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะสำหรับเลขนำโชคสำหรับชาวราศีมังกรนะคะเลขแรกเนี่ยจะเป็นเลขแปดค่ะหนึ่งแปดสามนะคะหนึ่งแปดสามสำหรับเลขนำโชคในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ นะเริ่มแรกราศีมังกรก็จะประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับราศีถัดมาค่ะก็คือราศีกุมค่ะคุณผู้ชม มาไพ่ใบแรกนะคะอู้ โอ้ น่าอิจฉาจังเลย ราศีกุมไพ่ใบแรก ไพ่ใบที่สอง แล้วก็ไพ่ใบที่สาม สำหรับชาวราศีกุมในช่วงแรกนี้นะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ puppy love มากเลย เรื่องความรักคือขึ้นมาก่อนเลย The Lover ขึ้นมา เป็นคนฮอตนะคะ คนที่ไม่มีคู่คนโสด คุณมีสิทธิ์โดนเลงโดนเป้าเลย ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยกุมภา สิบสี่ กุมภาที่ผ่านมาอาจจะชวด อาจจะ รู้สึกห่อเหี่ยวเหลือเกินนะคะ ราศีกุมเตรียมตัวเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนของคุณด้วยแหละ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักความชื่นชอบความนี้ต่างๆ เป็น puppy love แม้แต่ใน traffic ของ เอ่อ Facebook YouTube TikTok คุณก็จะเป็นที่ popular ขึ้นด้วยนะคะ นี่คือราศีกุมนะคะ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ เป็นพูดถึงเรื่องการงานการเงินและโชคลาภจะเข้ามาโดยที่แบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ ดังนั้น ฟังท้ายคลิปนะคะ มีเลขเลขประจำราศีหรือว่าเลขมงคลแน่มีเลขมงคลให้ด้วยนะคะ แต่อยากบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยในเรื่องของเอ่อเป็น lucky in game lucky in love นะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องได้อย่างเสียอย่าง เพราะว่าเรื่องของสุขภาพก็จะหนักไปทางเรื่องของการกินค่ะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการกิน เพราะการกินจะมีปัญหาก็คืออาหารไม่ย่อยนะคะ แล้วก็การกินที่มันเยอะเกินไปนะคะ การทำให้เรื่องของกรดไหลย้อนอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ เรื่องของน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็เป็นเรื่องที่กังวลใจเหมือนกันนะคะ แต่ได้มาเป็นไพ่ถ้วยขึ้นมาเนี่ย มันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ ก็ทุกอย่างมันจะเต็มอิ่ม เอ่อ เขาเรียกว่า คือสะดวกสบายอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีความที่ เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเมตตาด้วยนะคะ เอ่อ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มีเรื่องเตือนก็คือเรื่องของสุขภาพทางเพศนะคะ เรื่องของฮอร์โมน เรื่องของอารมณ์ที่ไม่ปกติ สวิงต่างๆ เพราะในช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงสัปดาห์ที่ใกล้ๆท้ายเดือนหรืออาจจะท้ายเดือนแล้วอะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างต้อง ต้องเผชิญหรือว่าต้องปิดงบหรือต้อง อ่า จบงานอะไรหลายๆอย่าง จบโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่าง มันเลยทำให้รู้สึกว่าต้องรู้สึก อ่า โฟกัสเรื่องของงานเป็นหลัก ก็เลยทำให้อารมณ์ไม่ค่อยปกติ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะคะ ก็จะมีเรื่องประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอ่ออย่างที่บอกค่ะ Lucky in Game Lucky in Love คนมีคู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจอเจอกันบ่อย คนที่ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ ส่วนใครที่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ก็อาจจะมีความรู้สึก อ่า เบื่อหน่ายนะคะ อยู่กันด้วยกันทุกวันทุกวันก็จะมีความเฉยชิน แล้วก็จะแบบบางทีก็จะมีการเติมความหวานให้กันเป็นสักช่วงสักครู่สักเวลาเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับราศีกุมนะคะ มีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการไปทำบุญด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสได้อยู่เป็น เป็นคู่ด้วยกัน หรือแม้แต่เป็นคนโสดนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของปลา เรื่องของแม่น้ำนะคะ ย้ายไปปล่อยปลาก็ได้ หรือไปให้อาหารปลาก็ได้นะคะ หรือไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัดใกล้แม่น้ำนะคะ อันนี้จะหนุนดวงเสริมโชคให้คุณนะคะ ส่วนเลขมงคลนะคะ สำหรับ คนเกิดราศีกุมนะคะก็จะมีเลขสี่นะคะเลขสี่เลขเจ็ดแล้วก็ เลขแปดนะคะเลขสี่ เจ็ด แปดนะคะ สามตัวนี้นะคะลองเอาไปสลับกันดูนะคะสำหรับทุกวันจันทร์นะคะเราก็จะมีนี่แหละสำหรับราศีมังกรแล้วก็ราศีกุมนะคะที่ติดตามได้ทุกวันจันทร์เลยจะอัพคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันตลอดตลอดส่วนใครที่เกิดราศีถัดจากนี้อดใจรอนิดนึงนะเราก็จะพยายามอัพคลิปต่อลงให้อีกเรื่อยๆนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สำหรับทีมงานของอดิศรา Channel อดิศราพยากรณ์กันด้วยนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะใครที่เกิดในราศีมีนแล้วก็ราศีเมษนะคะติดตามรับชมคลิปกันได้เลยในเวลาเดียวกันนี้นั่นเองนะคะตั้งหน้าตั้งตารอกันได้เลยจ้า